โอ
ใส่ประตู้โค้ง
ครับผม
ให้ไปเท่าไหร่ให้ไปหนึ่งเก้าเอาไปเลยหนึ่งเก้าช่างเสย แต่บัดนี้แม่มาจำได้งวดแรกอีกเด้เดี๋ยวนี้
ครับผม
นำมาอยู่เดี๋ยวนี้เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แมน
มาคักละ
มักคักเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจักสิมันล่างให้เป็นบน
โอ้ จักเป็นล่างเป็นบนก็ยังบ่ฮู้
แมน
แต่ว่าหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้ว
บ่ท่านได้ไปหยิบ <laughs> ผู้ว่าโครงการคนละครึ่งว่าท่านได้หยิบเว้าสู่
คันไปหยิบ <laughs> ครับผม โอ้คง
เอฟ ซี ฟังเนาะ
เอาสมมุติว่าถือสิบสองล้านกับปั่นกับปู่คนละหกล้านตอนนี้แม่
เอาไปเลย
เอาไปเลย
เออเอาไปเลยบ่ได้ว่า
โอ้ ครับผม
แต่แต่งวดนี้นี่ขนาดติดติดอยู่บันไดอันขนาดติดงานอยู่บันได
ครับ
ซื้อให้แน่หาแปดไม่ใบเดียวนี่ละร้อยเดียวบ่บ่ซื้องวดนี้แม่มีธุระแม่บ่ซื้อแม่สิไปซื้อหม้องอื่นมาสั่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าเดะนี่เอาเอาซะยายเอาซะก็เลยเอาได้มาปั่นคนละครึ่ง
โอ้ เป๊ะ โอ
กับปู่คนละพันก็ยังว่า
้ ครับ เป็นจั่งใดปู่คือมาให้เก้าหกเจ็ดมื้อนี้คุณแม่
เก้าหกเจ็ดปู่ว่ามาอีหลีเด้ว่าซั่นว่า
มาอีหลีดิ เพราะว่า
ก็
เพราะว่าปู่ก็ว่าปู่คิดฮอดคุณแม่อยู่
แม่นปู่ว่าปู่คิดฮอดปู่สิเอาของดีให้ว่าซั่นว่า
ครับ ครับผม โอ้
เอ้ามันก็มันสิแม่นอยู่เดะเก้าหกเจ็ด
ครับผม
คือหยังวะติยิ้มแล้วรวย
ครับ ครับ
ตั้งแต่เจ็ดเก้างวดนั้นเรายังให้เล่นไปออกเจ็ดหกแล้วให้ช่างเสยอ่ะ
โอ
ช่างเส้ยบนนั่น
ครับผม
มาที่นี่เหลืออยู่เด้นำมาอยู่งวดที่แม่มาบวงสรวงเพิ่นให้เก้าสองตัวเดียวลาง
โอ้ สุดแม่มาบวงสรวงพร้อมกันนั่นท้าวเวสสุวรรณบ่ครับ
แม่น แม่น
โอ
แต่ว่าแม่บ่รู้แม่ซื้อน้อยๆหนึ่งแม่ซื้อพอได้ฟัง
้ ครับซื้อดึงไว้ใบสองใบสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโอ้
ส่ำนั้นล่ะพอได้ฟัง
ครับพอได้รุ่น
แม่พอได้รุ่นผู้เฒ่าเนาะ
ครับผู้เฒ่า
แม่อยู่ผู้เดียว
ครับ ก็ดึงไว้เพื่อมันได้หกล้านนะแม่เนาะเออ
แม่นก็ดึงไว้แต่ว่าตัวนั้นแม่ได้เด้เบิ่งได้แม่จะมาโชว์เด้อปู่ให้นี่เพราะว่าไปหาซื้อบ่ได้
ครับผม ครับ ครับ
ต้องเบิ่งคลิปปู่หลายๆแม่นแม่บ่ถิ่มนี่คันแม่ได้รางวัลที่หนึ่งนี่
ต้องเบิ่งคลิปปู่ได้หลาย ต้องศึกษาคลิปดีๆ
ศึกษาคลิปดีๆแม่บ่ทันถิ่มนี่แม่พับไว้อยู่นี่เบิ่งเด้อ
ครับผม ครับ ท่านใดเป็น F
ว่าแม่นแม่ตั๋วเด้
เอฟ ซี ท่านใดเป็น เอฟ ซี แม่แซ่บเวอร์นะครับเด้อเบิ่งให้ดีฟังคักๆว่าแม่แซ่บเวอร์เพิ่นจับตัวใดครับเพิ่นมา
นี่ ปู่บอกว่าจั่งใด
เพิ่นมาอ้อนปู่มื้อนี้
แว่นตาเด็กน้อยสิบเก้า
โอ
แว่น้ตาผู้เฒ่าศูนย์ห้า
อ้าวนี่บ่
ห้าศูนย์นี่
โอ้งวดที่ผ่านมาติแม่นี่
แม่น
โอ
เพิ่น้นี่รางวัลที่หนึ่งแม่ผิดตัวเดียวเลขหก
ป๊าดนี่นะครับอืมๆ
เบิ่งนี่ มันผิดมันกลับมันไปหาซื้อบ่ได้เมืองโกสุม
ผิดเลขหกตัวเดียวแม่นบ่คุณแม่
ผิดเลขศูนย์ตัวเดียวกับเลขมันเป็นหกหกหนึ่งเก้าห้าศูนย์ห้านั่น
ผิดเลขศูนย์ โอ้ โอ
มัน้คักอีหลีเด้รวย
ครับผม
ยิ้มก็สิได้คือกันนั่นล่ะต่อไป
โอ้ สาธุ สาธุครับ
แม่นเบิ่งในเปียงนำมาตลอดแต่ว่าเลขปู่นี่เด้อเดี๋ยวนี้เหลือเหลือศูนย์เก้าศูนย์
บุญวัด บุญวัด ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
กับเจ็ดเก้า
แม่แซ่บเวอร์นี่รางวัลที่หนึ่งนี่พลาดตัวเดียว
อืม พลาดตัวเดียว
ตามที่จริงของรัฐบาลจะเป็นศูนย์แม่นบ่แม่หกศูนย์บ่
แม่น ศูนย์หก
โอ
หนึ่ง้เก้าศูนย์ห้าจะมันแมนค่ะแว่น้ตานั่นน่ะเราบอกให้เบิ่งแม่เบิ่งคลิปแม่เลยออกไปซื้อ
โอ ครับผม ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้า
มันได้มาใบเดียวมันเลยได้ตัวกลับมา
โอ
ขาดตัวเดียวก็ยังวะยิ้ม
้ครับผม ครับ
เบิ่งเอาแน่น่ะ
เอางวดนี้เอาเอาไหม
วันนี้เอาไหมวันนี้ปู่ให้เบิ่งแม่สิเอาให้เบิ่ง
ครับปู่ให้แม่หยิบไปมาหยิบมาแล้วบ่งวดเนี่ย
บ่เด้แม่บ่ทันได้หยิบลอตเตอรี่บ่มีบ่มีนี่เพิ่นให้บ่มีนี่
ติโอ้ โอ้โอ้ ครับผม
ว่าแม่นแม่ปากเป็นนี่แม่สิได้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
ครับแม่สิได้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
แม่น
ครับท่านใดเป็น เอฟ ซี แม่แซ่บเวอร์รอฟังรอเบิ่งห้ามพลาดครับ
ตามเด้อบัดที่นี่
ตาม
เด็กน้อยที่เขาโทรมาถามนี่เบิ่งสิเอาโทรศัพท์ให้เบิ่งปู่บ่ตัว
ครับ
ปู่บ่ตัวแม่ดอกแม่เชื่อครับพอแม่อยู่นำปู่มาตั้งแต่บ่ทันได้เป็นหอประทับปู่ชีพขาว
ครับ
แม่มาอยู่นี่นี่เด้อแม่สิเปิดให้เบิ่งเด้อเราให้แม่เราเราโอนไปให้แม่เบิ่งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เอานี่นี่
ครับ ครับนี่แหละครับที่แน่ๆที่เป็นตัวเลขที่ปู่ให้แม่แซ่บเวอร์กับ
นี่เด้อนี่
เอฟ ซีที่มากับแม่แซ่บเวอร์นะครับเนาะกับเก้าหกเจ็ด
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เบิ่งนี่
หกเจ็ด เจ็ดหกครับ
งวดวันหนึ่งหันแม่เอาเท่าไหร่ก็ได้นี่เห็นบ่ปู่แล้วโอนไปให้แม่เบิ่ง
ครับผม โอ
ปู่โอนไป้ให้แม่เบิ่งนี่
โอ้ทรงทรง
นี่ส่งไปให้แม่เบิ่งนี่
โอ้ นี่ครับ
บ่ได้กลับเลยเด้เดี๋ยวนี้
นี่ครับเนาะ
ยิ้ม
ครับ
แต่แม่ออกมาบ่ได้
ครับ
เว้าซื่อๆซะ
โอเคครับ โอเคโอเค
แต่เสียดายบ่เอา
นี่ครับ โอ้ตั้งแต่
เขาเป็นล้านก็เอาได้เด้แล้วว่าให้เอาเป็นล้านงวดนี้
ครับผม ครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผม นี่ครับ งวดนี้เอาไหมครับ คิดว่าสิได้เต็มเต็มงวดงวดที่แล้ว แม่ครู่ก็ส่งไปให้เบิ่งเนาะคุณแม่แต่เออแต่ว่าบุบุญวาสนาก็ได้ฮอด
แม่นแม่นส่งไปให้เบิ่งตัวๆเลย บ่แม่นส่งไปตั้งแต่วันนี้เด้ส่งไปให้แม่พูนทรัพย์นำนี่เบิ่งแม่สิเอาให้เบิ่งโทรศัพท์แม่พูนทรัพย์ก็ได้ตัวเดียวกันอยู่เด้อเดี๋ยวเนาะโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอยู่ไสเนาะ
ครับ ครับผม นี่เด้อครับตัวเลขครับเก้าหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกครับที่ปูให้โชคให้หมานอ่าคุณแม่แซเวอร์มือนี้ครับผม
ให้เอาเก้าเจ็ดหกเลยเด้อ เราก็อย่าถิ่ม ว่าสิถามปู่อยู่
ครับ
บัดนี้แม่สิไปถามปู่อยู่เพราะว่าแม่
คุณแม่แซเวอร์มานั่งก่อนครับมานั่งก่อนให้ให้ยิ้มถามก่อนเอาโทรศัพท์เอาไว้ก่อน
ปู่ เออ เออ
ครับ เป็นจังไดมาฮอดมื้อนี้แล้ว คุณแม่แซเวอร์ได้ฝันได้หยังฮอดปู่ให้หาปู่เทื่อบ่
อันฝันนั่นติ
ครับ
ฝันยังคนไปขึ้นไปหานี่ล่ะอย่าสะลืมเด้อว่าซั่นว่า
ครับ ฝันว่าคือคนขึ้นไปหา
สามเก้าศูนย์พะนะ
สามเก้าศูนย์
ยิ้ม
ครับ
แม่ฝันจังซี่อีหลีเลย
โอ้ แม่แซเวอร์ฝันเลขสามเก้าศูนย์อ้าว
แม่น
อ้าวฟังดีๆมาตรงกับปูตัวของปูสิไปนั่นดิคุณแม่
ให้ตัดซื้อเอา แฮะห้าเทียมันเป็นคือจังรางวัลที่หางวดวันหนึ่งหั่น
เอากาวติดแมงวันสิไปดักไว้แล้ว
ก็ซัมพ่อว่าสิถามปู่อยู่
ครับ
มาฮอดมาถึงแล้ว
ครับ
วันหนึ่งหั่นว่าสิถามปู่อยู่
ก็เลยลืม
ก็เลยลืม
มันแม่นแล้วล่ะ ปู่บ่อยากให้ออกข่าวครับยัน
เอ
ยันคุณแม่ซื้อบ่ได้ครับสามเก้าศูนย์ที่คุณแม่
เออ สามเก้าศูนย์แม่ฝัน
ครับยี่สิบสี่ ครับบัดนี้ฝันว่าฝันว่าเพิ่นเขียนให้ตัวเลขคือจั่งใดเพิ่นบอก
เพิ่นมาฮ้องบอก
ฮ้องบอกเลย
อืม
ป๊าดเอาเด้อครับเด้อ
ตั้งแต่ห้าศูนย์นี่ยังฝันว่าได้ออกลูก
ครับ
มื้อมานอนเฮียนนอนเฮียนเสี่ยเอกนั่นน่ะให้ไปนอนหมู่สิบแปดฝันว่าผู้บ่าวส่ำน้อยมามักนั่นน่ะได้โสกันอยู่นั่นงึดบ่
ครับ ครับ แม่
แต่ว่าหมู่นี้เป็นหมู่สิบแม่บ่นอนแม่หนีไปนอนบ้านเสี่ยเอกเห็นบ่จุดนั้นแม่ว่าโอ้ยปู่บ่ตั๋วดอก
ครับผม ครับ บ่ตั๋วดอกเนาะคุณแม่เนาะ
ยายก็มั่นใจอยู่เดะงวดนี้
เก้า ศูนย์
สามเก้าศูนย์ไหม
สามเก้า
ยิ้ม
ศูนย์ให้สามตัวเลยตัวคุณแม่นี่
เพิ่นให้สามตัว
ป๊าดสอง
ฝันนะนี่
ครับคุณ อันนี้คุณยายแซ่บเวอร์เพิ่นฝัน คุณแม่แซ่บเวอร์เพิ่นฝันนะครับเด้ออ้าวฝันว่า
สิมาบ่
สิว่าปู่ไปบอกก็ได้เนาะครับเนาะ
กะใส่คออยู่ตลอดเด้เลยนี่
ครับผม เหรียญปู่ก็แขวนคออยู่ตลอด
แม่นผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ตามป้าทิ้งโธ่สาธุแล้วปู่
ครับผม สามเก้าศูนย์นะครับเด้อที่แม่แซ่บเวอร์ฝันได้ว่ามีผู้ชายที่คุณแม่
อืม แม่นประมาณนั้นล่ะฮ้องบอก
เออฮ้องบอกสามเก้าศูนย์ว่าจั่งซี้
ว่าจั่งซั้นล่ะ
แหมจัดเอาพี่น้องไปหยิบไปหาไว้
แต่ว่าอย่าลืมอย่าลืมเจ็ดเก้า
อย่าลืมเจ็ดเก้าเป็นจัง
อยากได้พญานาคฟรี
โอ้ปู่
นำมาอยู่เดี๋ยวนี้ แม่นแล้วก็สิบเก้าเห็นบ่เพิ่นให้
ครับผม
เขาไปวางศิลาฤกษ์จำได้บ่
ครับ
เอาไปเลยช่างเสยเอาไปเลยสิบเก้าสิบเก้า
สร้างเสยบ่ตามเด้ครับ
ช่างเสยบ่ตามแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้หยังช่างเสย
ครับ ครับคันตามรวยพวกนี้อาจจะเป็นเศรษฐีในพริบตาเนาะครับเนาะ
งวดนี้ช่างเสยเพิ่นให้หยัง
ฝันแล้ว
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่า โอ้ ให้พระ
เอาแม่จำได้เด้
ครับ
แม่นอนคิดอยู่
สวัสดีคุณยายแซ่บเวอร์อ่ามีเอฟ
เออ
ซี สวัสดีครับ อ่า
<laughs> สวัสดีสวัสดีจ้าผู้ใดน้อ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
อย่าถิ่มเด้อ
อืม
แม่ว่าสิไปถามเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นเอาเพิ่นเอาอันแนวติดแมงวันมาติด
ครับผม
เก้าศูนย์ไว้สิออกบ่สิติดให้มันออกรึสิติด
โอ้
แม่นบ่
ครับ ติดให้มันออกดิครับปู่ว่า
บัดที่นี่สิไปถามอีกอยู่นี่ลืมวังหนึ่งหั่น
ครับ ยังบ่แล้วอีก
บ่ทันแล้วอยู่สิขึ้นไปถามใหม่อยู่
โอ
แล้วก็สิมาบอก
้สิไปถามอีก
เอฟซี อีก
ครับ
แต่ว่าตามแม่นำมาอยู่นี่มันเหลือเจ็ดเก้าว่ะ
อ้าวเอฟ ซี ว่าดีใจคัก ครับ ดีใจคักย้ายมาหาปู่อ่า
เออ
ครับผม มาแล้ว
เออ
ครับ
เห็นบ่งวดนั้นยายว่า
ครับผม
ให้พากันไปตัดซื้อเอาเด้อเออเก้าสามห้านั่นน่ะมันออกรางวัลที่ที่ห้านั่นน่ะ
ครับ
แม่ครูได้ห้าใบน่ะไปหาซื้อบ่ได้
โอ้
มันออกอีหลีเด้เพิ่นเว้าอย่าสะลืมคลิปให้เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆติดตามคลิป
ครับ ครับ ต้องคันรีผ่านนี่บ่บ่บ่นั่นนี่คุณยายคุณแม่ครับ
เห็นเบิดเด้
คันเบิ่งเป็นตอนเป็นตอนไปนี่โป๊ะเลยครับ
แม่น เพราะว่าแม่นอนเบิ่งนี่แม่สินอนเบิ่งคักๆแม่สินอนตั้งสมาธิเบิ่งคักๆปู่เอ้ย ให้ทั่วโลกได้ยินเด้อโผดภาย เอฟ ซี ทั่วโลกเลย ให้เพิ่นได้กินได้อยากเพิ่นกำลังมีปัญหาเรื่องบ้านเมืองอยู่ผู้ใดก็ยากแม่นบ่ยิ้ม
ครับอ้าว
ให้ปู่โผดภาย
เอฟ ซีถามมาสวัสดีค่ะคุณยายได้ตัวไหนคะอืม
คุณยายเลยคุณตามคุณยายมักเนาะ
ครับ
คุณมักคุณยายมักเจ็ดเก้า
อ่าเจ็ดเก้าอ้าว
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แต่ว่าต้องไปกลับเด้อ
ครับไปครับ
เออคันแม่นลงมากก็สิลงเป็นเจ็ดหกไปจังซั่นล่ะ
โอ้คำลงมาลงเจ็ดหก
แม่น
อ้าวนี่ก็ตัวเลขของคุณยายเพิ่นมักแสดงว่า
แม่นนี่แหละคุณยายมัก
มาเข้ากับตัวเลขปู่ให้มื้อนี้คือเก้าเจ็ดหก
แม่น
แม่นอ่า
ตัวนั้นล่ะ
ตรง
มันก็ตรงอยู่เด้ฟังมึงคักๆเด้อ
ครับ
คำว่าเก้าเจ็ดหกนี่ก็ก็มีเจ็ดเก้าอยู่คือเก่า
มีเจ็ดเก้าคือเก่าครับ
เพราะว่าคันคนคิดดีๆก็สิกลับไปกลับมาจังซี่แหม
ครับผม
เจ็ดเก้ากับเจ็ดหกไปจังซั่นแหม
ครับอื
เอออย่าฟ้าวซื้อหลายซื้อน้อยๆยายแล้วธุระแล้วล่ะยายก็สิมาหาปู่ตลอดนั่นล่ะ
ม ครับ อ้าวครับโอ้เก้าสามเก้าศูนย์
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจ็ดเก้าศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ครับผมนั่นแหละตัวเลขคุณแม่คุณยายแซ่บเวอร์ครับ
แม่นมีส่ำนั้นล่ะ
ยังเหลือเก้าเก้าศูนย์โอ้เก้าเก้าศูนย์มาแต่ไสอีกครับอ่าก็เรียกปูเก้าแล้วเนาะเก้าศูนย์ครับครับผมครับ
เออเรียกปู่คือเก่า แต่ว่ายายอยากถามปู่อยู่ว่าติดให้มันออกหรือติดให้มันบ่ออกซั่นเด้อ
ติดให้มันออกครับปูว่า
เจ้
งวดที่แล้วติด
ยิ้มถามแล้วแม่นบ่
ถามแล้วครับงวดที่แล้วติดบ่ให้มันออก
มื้อนั้นแม่ขี่รถมากับสมพรระหว่างใดให้เอารถขุนทึ่งขนเงินมาให้พ่อ
ครับผม ครับ
อยู่เลขท้ายยิ้มถาม <laughs> ยิ้มก็ถามอยู่ว่า
ครับ
ตัวหน้าหรือตัวหลังพอ
อืม
แล้วสิเอาจังไดเอาตัวหลังตัว
ครับบอกคักบอกแน่เด้เนาะคุณแม่ครับผม
แม่นแต่ว่าสมพรนั่นออกเทิงเลขลาวออกเทิงเลขใหญ่
ครับ
ห้าแปดเนี่ย
ครับ
สมพรไปนำตั้งแต่เลขลาวก็ได้บ่น้อย
แต่ว่างวดนี้คุณยายจำได้บ่มื้อแม่สมพรมาแต่นอนที่นอนค้างคืนเอาหวยออกแล้วมานอนต่อเอาต่องวด
อ่า อ่า
ครับพ่อคุณทึมบ่ได้มานำครับแล้วตอนจะลงจากหอไอ้วินาทีสุดท้ายเห็นบ่
จำได้ อ่า
ครับปู่บอกว่าฝากของไปคุณทึมแหน่
แม่น
ฝากอันใดหัวใจบ่ฝากหนึ่งเจ็ด
แม่น
นี่แหละครับแต่ว่าคันปู่ได้ฝากของไปให้ผู้ใดนั่นออกได้แม่น
แต่ว่าปู่ ปู่ฝากแล้วปู่บ่เว้าเลยแต่ว่างวดวันหนึ่งหันคือกันเราก็สิเงียบห้าแปด
ครับ แล้วเลยดิครับเรื่องรถอัน
ห้าแปดแล้วก็เงียบเลยห้าแปดแล้วก็เงียบแล้วก็บ่เว้าขึ้นมาอีกแต่ว่าหนึ่งเพิ่นไปอันที่ต้นตะเคียน
เงียบเลยดิครับ ครับ ครับ ครับ
ร้อยแปดต้นน่ะ
ครับผม
เออแล้วบัดที่นี่แม่ก็มานั่งคิดว่าจังได๋เลขก็มาแม่ว่า
ครับ
ตัวนี้จังได๋ก็มาแม่คิดว่ามาคักๆห้าแปดเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเลขพอคุณทึ่งมันมักเป็นแต่ว่างวดนี้เราฝากไปให้หนึ่งเจ็ดนี่แหละอีกตัวหนึ่ง
ครับ
สิมาบ่ส่ำนั้นล่ะ
โอ
เฮ้ย้สิเป็นรางวัลแบบข้างเคียงจั่งซี้แหม
คันให้พ่อคุณทึมกับแม่สมพรแล้วส่วนมากมันจะออกเป็นเลขสองเอ่อสองตัวล่าง
แล้วบัดทีนี้
ครับผม
งวดที่แม่มากับนั่นเพิ่นให้แม่ตัวเดียวเลยหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะที่เพิ่นได้รถมาแดงมาถวายนี่
บัดนี้ คุณยายจำได้บ่
ที่มามื้อนั้น
ครับ ที่
เอาไม้กระเทาสัก
บ่ที่เอฟ
เพิ่นก็ถามอีกอยู่
ซีมาจากร้อยเอ็ดครับเพิ่นนำต้นบักม่วงมา อันนี้ก็เป็นสายบุญของปู่เพิ่นก็ถวายปัจจัยอยู่เป็นปี
อืม อืม
ครับ แล้วก็มื้อนั้นเพิ่นถูกรางวัลแปดหาหยังนี่ละครับเพิ่นเลยนำปัจจัยมาถวายปู่
อืม อืม
ครับเงินก็หลายบาทเติบอยู่ครับเพิ่นเอาติดตัวไว้พันเดียว
อืม
ครับ แล้วปู่ก็ให้ค่าบักม่วงเพิ่นนั่นเก้าสิบบาท
นี่ล่ะแม่เป็นปัญหาอยู่กับเพิ่นไปฮ้องบอกนี่สิแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าอันที่มักอยู่เดี๋ยวนี้มีส่ำนี้ล่ะเลขนี่
ครับผม
แต่ว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าอู้จั่งใดจั่งไปขึ้นเทิงพื้นเรือนได้
ขึ้นทื่นพื้นเรือนคุณยายบ่
ขึ้นห้องนอน แม่น
ว้าวเอาละพี่พี่น้อง
งูโตบักใหญ่หนึ่ง
บ้านเลขที่เท่าใดล่ะคุณยาย
บ้านเลขที่คือว่ามันสิออกบ่ส่ำนั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่ามันออกเลขลาวหรือแม่วังหนึ่งหั่นแหมสี่เก้าแหมเลขลาวสี่เก้าตั้งหัวมันออกก็แปดห้านั่นน่ะห้าแปดนั่นน่ะ
ครับผม ครับ
บัดที่นี่งวดนี้แม่ก็มานั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะงูตัวหนึ่งมันก็สิเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอยู่บ่แม่ว่า
ครับ โอ
ที่เลขให้
้
พอคุณทึ่งไปนี่
อืม
แต่ว่าสมพรไปนำหลายเลยเด้
ครับ
งวดนี้บ่ต่ำกว่าห้าล้าน
อันใด อันใดเกี่ยวกับพ่อคุณทึ่งนี่ส่วนมากมันจะออก
แม่น
สุดก่อนก็โกนแม่นบ่ครับ เสียงโกนหกเก้าครับ
แม่นโกน
แม่นบ่
แม่นโกน
ครับ เสียงโกน
อืม
แล้วก็มาพ่อคุณทึ่งนี่แก่รถมาเอาแก่ของมาครับ
เออ แม่น
แก่เงินมา
แม่น
ครับ แล้วงวดนี้ก็ฝากของไปให้
ก็มากับยายนี่ล่ะ
เออ ครับผม
ฝากไปให้ว่า
ครับ
อยากให้คุณทึ่งใจดีใจงาม
ครับ
ให้รางวัลคุณทึ่งพอได้ขนเงินมา
บ่ อยาก อยากเซาให้เครียดให้เมีย
แม่น
ครับผม แต่ว่าก็เซาแล้วล่ะเพราะว่าเออ
เศร้าแล้วดีแล้วเดี๋ยวนี้
แม่สมพรเอาไปฝากเป็นล้านกว่าก็ใจใจดีแล้ว <laughs> ครับผม
แม่น แม่น แม่ก็ว่าสมพรเอ้ยเอาซะเอาให้มันแล้วมันทั่วซะเจ้าเคยถือเจ้าก็ถือคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นดอก
ครับผม
อืมปู่ก็เขียนให้แม่นบ่
ครับ
สังเกตเบิ่งบ่สุดก่อนแล้วเขียนให้สามตัวแล้วสิงอลงงอลง
ครับ
<laughs> ตัวหนึ่งแล้วงอลงโอ้ยมันก็เป็นเลขหนึ่งสมัยเก่ากับเลขเก้าแล้วแม่นบ่
ครับ
โอ้ยแล้วเขียนมันแล้วเขียนงอลงจังซี่แหมยายนอนเบิ่งตลอดเลยคลิปปู่
เอาวันที่ยี่สิบเก้านี่คุณยายได้มาบ่ครับนี่วันที่ยี่สิบเก้านี่
ยี่สิบเก้าสิฮอดเนี่ย
ครับจะแม่ครูเพิ่นก็จะพาลูกศิษย์ลูกหาไปรำขอโชคขอลาภคือเก่าล่ะครับวัดพุทธทอง
เออเนาะ
ครับ แล้วก็จะเฮ็ดอ่าต้นผ้าป่าครับ
เออแม่
ครับไป
คันแม่มาได้แม่ก็สิมา
ครับมาได้อครับเด้อจะพลาดเด้อช็อตเด็ด
แฮงอยากได้อยู่มามายามใดก็โอ้ยปู่ดีคัก
ครับ ครับ เอฟ ซี ก็กดติดตามไว้ห้ามพลาด
หม้องอื่นนี่เด้อบ่มีการว่าสิบอกเลขถูกอันนี้
ครับผม ครับ อันนี้
มีเที่ยนี้แม่อยู่นำเพิ่นมาตั้งแต่บ่ทันได้เป็นหอประทับ
ครับ ครับ อันนี้แต่ว่าปู่ปล่อยมาทั้งช่องก็บ่ได้ปิดบังครับ ปู่บอกมาตัวใดก็ปล่อยไปเลยครับ
ว่าเฮาสินี่บ่ ว่าเฮาสิมีบุญบ่ส่ำนั้นล่ะ
ครับแต่ว่าบุญวาสนาเฮาสิมีบ่
แม่นเฮาสร้างบุญไว้หลายปานใด
ครับ
เฮามีบุญบ่
ครับ
เงินเทวดานี่
ครับ
ให้อธิษฐานเอาให้จุดธูปกลางแจ้งแม่ก็บอกเบิดเด้
ครับผม
พวก เอฟ ซี คันอยากได้ แม่นสิห้อยบุญนำเพิ่นบาทสองบาทมีสิบบาทยี่สิบบาทเก็บ เก็บใส่กระป๋องไว้ฮอดแล้วก็เอ้ยอยากมาสร้างนำเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นสร้างปู่เวสสุวรรณนี่แฮ่งจังคัก
ครับ ครับแห้งจังครับ ตั้งแต่เริ่มสร้างปู่ท้าวเวสสุวรรณมานี่เลขเข้าทุกงวดได้คุณแม่สามงวดซ้อนแล้ว
อืม แม่นกับอีกอย่างหนึ่งเด้อเพิ่นสิชอบเข้าพรรษาเลขเพิ่นแฮ่งตรงคักแม่อยู่นำเพิ่นมาตลอด
ครับ งวดนี้เป็นงวดที่สี่ก็มาลุ้นกันครับงวดนี้เป็นงวดที่งวดที่สี่
เอองวดที่สี่เข้าตลอด
ครับ เข้าตลอดครับ บอกสร้างเสยก็บอกจัง
ศูนย์สามเก้านั่นดี
ครับ บอกบอกสร้างเสยก็บอกจังแต่ว่าสร้างเสยบ่ตาม
ที่เพิ่นสิไปนั่น บอกจัง แมน
ครับผม
บอกชาติชายยังบอกครับหนึ่งเก้า
ให้รัดคิวที่สิบเก้าโอ
แต่ว่าแม่ฮู้อ้ยู่แต่ว่าแม่ติดงานแม่ออกไปไสบ่ได้
ครับผม ครับนี่แหละวันที่ยี่สิบเก้า
นี่ล่ะ นี่ละ
ครับห้ามพลาด
ห้ามพลาด
ครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ
แม่นกดติดตามไว้
ครับ ผู้ใดพลาดก็คือถือว่าพลาดเลยครับพลาดน้อยๆกับพลาด
พลาดตัว
ครับผม
จังซี่แหล้วเป็นเป็นตาเสียดายบ่กะซั่น
คือจัง เอฟ ซี เฮ็ดงานอยู่บ่ครับนั่งกินข้าวอยู่บ่มีลอตเตอรี่มาขายมาเปิดพ่อพอดีนี่ครับ
เออ
เก้าเจ็ดหกนี่ดึงเอาเป็นเศรษฐีในพริบตาครับอ่า
เออ แม่น จังซี่แหล้วเพิ่นบอก
ครับผม
สายตาเด็กน้อยสายตาสิบเก้า
ครับผม
สายตาผู้เฒ่าสายตาห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วว่าไปเอาทำไมไปหยิบทำไมไปหยิบคันมันมาได้สี่ตัวมันมาทางหน้าเลยเด้แต่ว่านี่มันมาผิดนี่
ครับ ครับผม ครับ
มันได้กลับไหม
ครับ
ยิ้มมันบ่มีมันไปหาซื้อบ่ได้แล้ว
ครับผม
มันไปหาซื้อบ่ได้มันบ่ลงมันบ่ลงโกสุมมันเลยบ่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ครับ โอ
ใบเดียวก็เป็นผิดแต่เสียดายบ่
้ ครับเสียดายแต่เสียดาย งวดนี้ล่ะปู่สิให้คุณยายครับ
ตั้งแต่ห้าแปดนี่แม่แฮงมากับสมพรแม่เห็นคักแม่เขียนไว้รถแม่สมพรห้าห้าแปดพุ่นน่ะ
ครับ แต่ว่าสองสาวสกลมาเพิ่นก็มายามใดได้รางวัลยามนั้น
เพิ่นให้ตัวใด
ให้สองสาวสกลนั่นตัวใดแตงโมเก้าเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์
อืมนี่ดิอันเดียวกันกับสามเก้าศูนย์ยายนี่ล่ะ
ครับ ครับกับเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์นี่ตัวเดียวกัน
สองสาวสองสาวสกลนั้นถือรางวัลที่หนึ่งเคยถึงรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเด้ครับ
โอ้ยบ่ได้เนาะ
อีกท่านหนึ่งครับ แล้วก็ไอ้โซเฟอร์นั่นก็ถือตลอดน้ำปูครับผม
แม่อยากขึ้นไปถามปู่อีกอยู่ดอกแม่จะไปถามว่าพอลืมถามบางหนึ่งหันกับยิ้มแล้วรวยกับบ่เว้าซอยแม่แน่
ครับผม ครับ ครับ
แม่ก็เป็นอัลไซเมอร์ก็หลงหน้าหลงหลังมันบ่
ครับ
คันแม่บ่เป็นอัลไซเมอร์แม่ได้หลายแล้วแต่ว่าแม่บ่รู้
ยิ้มเรารวยเว้าหลายบ่เลยครับ ปากเปื่อยแล้วนี่ ฮ้อนในครับผมกินบักทุเรียนหลายวันนี่ครับ
ม่วนคือหยังนี่เด้เปิดเบิ่งคลิป
ครับผม
เปิดเบิ่งคลิปยิ้มแล้วรวยบ่ได้ขายบักแตงโมรอกว่าเก่าเด้
อ๋อขอบคุณครับ
หน้าตาก็ดีว่าเถอะ
ครับครับ
เออ
ปากเปื่อย
แต่แตงโมก็เว้าดีขึ้นเพิ่นเว้าดีโอ้ยตะกี้เพิ่นเว้าขัดๆเด้เดี๋ยวนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับ ครับผม
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่า
ครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลาย
แม่น
ๆ ครับที่ให้แนวทาง
แม่น
เอฟ ซีครับ
อืม ก็อยากให้ถูกเนาะ
ครับผม ท่านใดเป็นเอฟ
อยากให้ได้
ซี ของแม่แซ่บเวอร์นี่ห้ามพลาด
แม่มักอยู่เดี๋ยวนี้เด้อแม่สิไปถามว่า ติดให้มันออกคือติดให้มันหลุยซั่นเด้อเดี๋ยวนี้
เพราะว่าแม่แซ่บเวอร์นี่ก็เป็นลูกหลานของปู่อีกท่านหนึ่ง
แม่น
ครับผมที่ปู่เพิ่นฮัก
เพราะว่า
ก็เว้าหาอยู่ตลอด
เพิ่นเพิ่นบ่ถิ่มแม่ดอกแม่มายามใดคันบ่เขียนให้ก็นี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าแม่ไปฮอดบ้านแม่ลืม
ครับผม ครับ เสียอย่างเดียวย่ามปู่ก็สิค่อยๆแม่แซ่บเวอร์สิบ่ค่อยได้ยิน
หูบ่ดีวันนี้หัวงอกเบิดนี่เบิ่งแหน่เปียงหัวก็งอก้เบิดแล้ว
<laughs> ครับโอ สีขาวไปแล้วสุดนี่
สีขาวเบิดปีนี้
ครับผมโอ้ครับผม
หูก็บ่ดี
ครับ
อัลไซเมอร์ก็ขึ้นลางมื้อบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อลืมเฮ็ดหยังวะ
ครับ กไปตามอายุไขอายุก็หลายเนาะคุณแม่เนาะครับผมปีนี้จักปีแล้ว
เนาะ หกสิบห้าหกสิบห้าหกสิบสี่หกสิบห้าแล้ว
หกสิบห้าแล้วครับเนาะหกสิบห้าแล้วเอ้า
เต็มเต็มมิถุนานี่ล่ะ
ครับหกห้า
หกหกสิบห้าหกสิบสี่หกสิบห้านั่นแหล้วยิ้ม
แม่นบ่ล่ะคุณคุณแม่แม่นบ่ล่ะ
แม่นมันตามมันนี่เด้
โอ้ครับ
คันว่าหกสิบหกก็สิหกสิบเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ครับผมอืม
แต่ว่าปู่นี่ดีดีเด้
ครับ
รถแม่นี่หนึ่งเก้าเถอเลอเลย
ครับ
ที่มันได้มาใหม่นี่ที่แม่ขี่มาเอง
ให้คักมื้อมื้อลำบวงสรวงชุดนั้นคุณแม่ได้มาบ่แฮ่งให้คัก
มา
แผงลอตเตอรี่มีอยู่สิบกว่าแผงนี่
อืม
ปู่เก็บค่าแผงคนละสิบเก้าบาท
อืม
ครับคันลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่คันบ่ถูกก็สิโพดไปเด้อคุณแม่เนาะครับ
แม่ไปบวงสรวงเพิ่นสร้างพญานาคแล้วใหม่ๆนี่
ครับผม
เพิ่นให้ห้าหกสองแม่ไปขอคนสุดท้ายแม่วางไดเก้าสองล่างพะนะห้องขึ้นยิ้มบ่ได้ยินติสุดนั่นเปิดไป้เบิ่งเด้อเปิดคลิปไปเบิ่ง
ครับโอ ครับ
ขอแน่หนูเกณฑ์แว่นขอแน่ปู่แค่นี้ได้ไปห้องขึ้นห้องขึ้นแบบบ่รู้จะหารู้สิบดอก
ครับผม
ก็ออกเก้าสองอีหลี
โอ
ซ้ำบ่พ่อแม่ขึ้นไปหาปู่
้ ครับ
ปู่ให้น้องนาคน้อยอีนางตุ๊กตาบาร์บี้ก็เก้าสอง
ครับ
เลขหมู่ที่ออกมาอยู่อย่าถิ่มให้นำเลยสิ้มีเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าที่วนอยู่นี่
โอ ครับ อื ม
วนอยู่ในนี่
ครับ
คันบ่ออกเจ็ดเก้าก็ออกเจ็ดหกมันก็หันหัวลงแม่ก็ยังว่าอยู่หันบ่พอสิหันก็หันแต่เราเฮ็ดเราเลยเห็นน้ำมะพร้าวเหี่ยงวดนั้น
ครับ แต่ว่างวดนี้อ้าว
งวดนี้นี่
ปู่ให้คุณแม่แซ่บเวอร์เอาจับให้ลูกเด้อ
เอาจับจับ
อ่านี่เก้าเจ็ดศูนย์เอ้ยเก้าเจ็ดหก
เอาจับ เก้าเจ็ดหก
บอกว่าซื้อตรงๆเลยโครงการคนละครึ่งเด้เนี่ยเขา
โครงการคนละครึ่งนี่
ให้คุณหมอเพิ่นน่ะ
ก็ก็มีก็มีเก้าเจ็ดคือเก่าเด้นี่อย่าถิ่ม
ครับเก้าเจ็ดคือเอา
แม่นยับมานี่ก็เป็นก็เป็นเก้าหกยับมานี่ก็เป็นเจ็ดหกมันสิไปใส่เสีย
ครับผม เออ ครับ ครับคุณหมอเพิ่นว่าโครงการคนละครึ่งเด้นี่
แม่นโครงการคนละครึ่งนี่นี่แต่ว่าคุณยายก็จักสิไปซื้อหน่อยซื้อหลายปานใดดอกเพราะว่าคุณยายบ่โลภ
ครับ ครับ ครับดึงจักสี่ห้าใบเด้อคุณแม่เด้อ
แม่น
ครับเอาจักสะ
อาจอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้ฟ้าวไปเอา
เอาจักสามใบสิบแปดล้านนะครับ
ฟ้าวไปเอานี่นี่ฟ้าวไปเอาเพราะว่า
อ่า ครับเฝ้าไปเอาครับเก้าเจ็ดหก
จังจังงวดนั้นคือกันมาเนาะปู่ให้แม่ใส่ใส่ สามห้าเก้า
ครับผม
มันออกรางวัลที่ที่ที่ห้า
ครับ
เพิ่นได้ห้าใบนั่น
โอ
แต่ว่ามันมาออก้สามห้าเด้บัดทีนี้
ครับ
สามห้าห้าสามคักๆเด้
มันก็บ่แน่เนาะคุณแม่เนาะอาจจะมีหลายรางวัลรางวัลที่สองรางวัลที่สามจังก็ได้
ปู่ เพราะว่าเวลาปู่เว้านี่แม่น
ครับ
เวลาปู่เว้าแม่สิหูบ่ได้ยิน
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
ยิ้มแล้วรวยก็ต้องเขียนไว้จั่งซี้ล่ะนี่ให้เพิ่นเห็นแต่ว่าคือบ่เขียนเก้าศูนย์นั่นล่ะ
ครับผม เก้าศูนย์พร้อมบ่ครับเอาจัดให้ครับอ่าเก้าศูนย์
แม่น แม่แฮ่งมักอยู่
อ่าแม่แซ่บเวอร์มักพิเศษคือเก้าศูนย์เนาะครับเนาะ
เก้าศูนย์นี่ล่ะ
ครับ
จักสิเป็นลางรึเป็นว่าสิไปถามปู่อยู่
ครับเก้าศูนย์เนาะแม่เนาะเมื่อ่
แม นเก้าศูนย์นั่นล่ะนั่นแม่มัก
เมื่อ คันถามปู่ปู่ก็สิว่าจังไดแม่รู้จักบ่แม่รู้จักคำตอบของปู่บ่
อยากรู้จักอยู่ยิ้มแล้วรวยอยู่มาซุมื้อว่าจั่งใดปู่ว่าจั่งใดแหน่
ก็แล้วแต่
บ่บ่ให้ว่าแล้วแต่ <laughs> บ่ให้ว่าแล้วแต่แต่ว่าปู่บอกคักแล้วเด้
เออ ครับ
ปู่ว่านี่ล่ะนี่ล่ะกับนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
ครับแม่แซ่บเวอร์มักคักแล้วครับเก้าศูนย์
นี่
ครับเจ็ดเก้าศูนย์ดึงมาใส่ได้บ่
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้น
แม่นให้ให้กลับเอา
ครับผม ครับผม
เพราะมีเลขอยู่ส่ำนี้แหม
เพราะว่าแม่ครู่เพิ่นกาไปซื้อตัวนี้หลายครับเจ็ดเก้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์สั่นแม่
แม
ครับที่เพิ่นไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
่นนี่ล่ะ อืม แม่น
มันก็เป็นเลขตัวเก่าตัวเดียวกันคือเก่า
แม่นเพราะว่าวนอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
เลขแต่ว่าตัวนี้บ่ทันออกนี่
ครับ
เพราะว่าให้สร้างเสยมาตั้งแต่พู้น
เก้าเจ็ดนี่บ่ครับ
แม่น
ขอทะเบียน
ปู่อยากได้
ขอทะเบียนบกระไส้เอกนะจ้าโอ้เจ็ดเก้าศูนย์ครับ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
เออขั้นของเอกบ่ครับ
คันของเอกนั่นล่ะ
ขั้นขี่มานะครับ
อืม
ครับผม
นี่แหล้ว
ลงท้ายด้วยเก้าศูนย์นะครับเด้อทะเบียนขั้นของตาเอกที่ซื้อขี่มาครับ ครับ อ่าขอบ
แม่อยากรู้จักอย่างเดียวว่าแม่สิไปถามปู่ว่าติดให้มันออกรึติดให้มันบ่ออกเด้
อ่ะ ได้มาแล้ว
สิถามมึงคักๆอยู่
อ้อย อ้อนเอาคักๆครับผม
แม่น สิอ้อนเอาคักๆอยู่
ครับอ้อนให้ได้อ้อนให้คักๆครับ
แม่น แม่น
ให้ปูซอยให้ปูอ่าเดี๋ยวตนครับจะปูสิโปรดภัยครับ ขอบคุณขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับเด้อที่ให้แนวทาง
สิบอกปู่อยู่ จ้ะ
เอฟ ซีคร
จ้า จ้าสาธุให้มีโชคมีหมานเด้อ
ับครับ ครับ
เอฟ ซี เอ้ย
ครับผม
ตัดเอาเด้อลูกเอ้ยตัดเอา
ครับ ครับผมครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปแม่แซบเวอร์นะครับเนาะท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ของเอ่อคุณยายแซบเวอร์ครับคุณยายก็มักคักๆแล้วครับเก้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเด้อเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดหกครับสำหรับตัวเลขคุณยายแซบเวอร์นะครับเนาะมักคักๆก็คือเก้าสามเก้าศูนย์นะครับเด้อสามเก้าศูนย์เป็นตัวเลขของคุณยายแซบเวอร์ครับครับมายำใดใดยำนั้นครับคุณยายก็ได้ครับสามเก้าศูนย์เก้าศูนย์ครับเป็นตัวเลขของคุณยายแซบเวอร์นะครับเด้อฝันว่ามีคนไปห้องบอกว่าเลขสีออกตัวนี้ครับกับพิจารณาเบิ้งครับสำหรับการถ่ายคลิปอ่านี่จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับเด้อกกลับขอสวัสดีครับ